สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นเมล็ดแตกสีดำอย่างนี้ค่ะ มันคือเมล็ดพันธุ์ของสมุนไพรพนมสวรรค์ค่ะ ตอนนี้อ้อกำลังจัดเก็บเมล็ดเมล็ดนี้สุกงอมพร้อมจัดเก็บนะคะ นี่คือใบของพนมสวรรค์ค่ะ เป็นพนมสวรรค์ที่ขึ้นอยู่ชายป่าตามธรรมชาติ เพื่อนๆดูช่อนี้นะ เมล็ดดกตรึมเลย แต่อาจจะไม่เจอช่วงจังหวะดอกที่มันสวยงามนะเพื่อนๆ พอดีว่ามันโรยเป็นเมล็ดหมดแล้ว ใครๆสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของต้นพนมสวรรค์ นี่ใบของเขาเป็นแบบนี้นะ 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 เมล็ดสมุนไพรพนมสวรรค์สรรพคุณใส่ไว้ท้ายคลิป กดเข้าไปอ่านกันได้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ